สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มึง น้ำจิ้ม เมียง เมียงกุ้งกินเมียงกุ้งจ้า ใส่ถั่ว ตักใส่ถ้วยก่อน กินเมียงกุ้งจ้าพี่น้องอืม อืม มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ตำถ้วย สิมีเอาเอาสองเส้นจ้ามีเส้นขนมจีนกับเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวน่ะเดี๋ยวสิเอากระเทียมเจียวมาหยอด เอากระเทียมเจียว มาโรยหน้ามันไว้ นี่เส้นก๋วยเตี๋ยว ทางนั้นเส้นขนมจีนจ้ะ ไอ้พี่น้อง เมี่ยงกุ้งจ้ะ กุ้งอันซื้อกุ้งซุปเปอร์บ่ได้ไปซื้อร้านไทยจ้ะ มีกุ้ง มีผักกาดแก้ว มีสะระแหน่ใหญ่คักจนเหลืองแล้ว สะระแหน่แล้วก็ผักชี ผักชีกินผักหอมป้อมจ้ะนี่ โอ้ยมาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกัน ยังบ่ทันได้ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยแล้วอยู่ ว่ามันตำบ่หลายเดะสิเต็มถ้วยนี่เลยเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว อืมหยดใส่ขันเส้นขนมจีนถ่าเลย แล้วก็สิมีแผ่นอัน แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้แผ่นอัน เขาเรียกอิหยังวะข้อยก็แฮ่งเรียกบ่ถูก สิมาห่อนะจ้ะห่อ ห่อคือจั่งห่อปอเปี๊ยะนี่แหละนี่ มากินเราสิเอาแช่น้ำไว้ก่อนเรากินจักแผ่นเราก็เอาแช่น้ำไว้นะจ้ะ นี่ล่ะ สิมาห่อพวกห่อเมี่ยงนี่แหละห่อใส่เมี่ยง กินอันนี้นำกินเส้นขนมจีนนำอืมมาเด้อจ้าพี่น้อง แค่นี้เนาะจ้ามื้อนี้อาหาร เฮ็ดงานมาเมื่อยก็จัดซะตั่ว กุ้ง กินกุ้งอย่างเดียว อืมผักก็โอ้ มาเด้อจ้าพี่น้อง เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงกุ้ง